สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้บาโบโซลาเสียงแคนลาววันนี้อยู่กับน้องสาวลานะครับน้องสาวแตงอ่อนสบายดีน้องลา
สบายดีจ้า
นะฮะเดี๋ยวก็ยินดีนะครับวันนี้บาโบกับน้องสาวแตงอ่อนนะครับอยากจะมาออกสื่อสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าน้องสาวลาก็เป็นสาวลาวเนาะน้องลาเนาะ
เลย
อุ้ยเอามาที่นี่บาโบใช้น้องลาแนะนำตัวก่อนว่าน้องลาชื่อจังไดเหตุงานอยู่เมืองไทยจักปีแล้วและเหตุงานอีหยังเนาะน้องลาขออนุญาต
ได้จ้า สบายดี น้องเองชื่อแตงอ่อน อายุ21ปี ตอนนี้เฮ็ดงานเป็นพี่เลี้ยงอยู่สมุทรปราการจ้า มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย5ปีแล้วจ้า
5 ปีกับการเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยของน้องสาวแตงอ่อนนี่มื้อนี้บาโบก็ถือว่าจะสอบถามน้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางก่อนนะครับเรื่องราวของการ รับชมหรือว่าเรื่องราวของการยิงคำถามบาโบเองอาจจะบ่เก่งนะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าอาศัยคลิปนี้และก็ท่านผู้ชมถ้าอยากรู้เรื่องราวของน้องสาวก็ให้ คอมเมนต์มาใต้วิดีโอเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าจะถามน้องสาวหล่าก่อนนะน้องสาวหล่าตอนนี้พักอยู่ไสเฮ็ดงานอยู่ไส
อ๋อ ตอนนี้พักอยู่ สมุทรปราการจ้าแม่นเฮ็ดงานตรงแพทย์กษา
สมุทรปราการ เฮ็ดงานอยู่ตรงแพรกษา
แม่น
บ่าวเองกับขาก้ามขาคำถามเนาะลืมถามน้องว่าน้องสาวหลาเป็นคนบ้านไหนแขวงไหนของฝั่งลาว
อ๋อเป็นคนสะหวันนะเขตแล้วเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตโอ้ย <laughs> อ๋อถึงแล้วถึงแล้วแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็บ้านโนนยางจ้ะ
แขวงสะหวันนะเขตนะฮะ
เออ เมืองอาสาพรรู้จักบ่
น้องสาว ก็เคยได้ยินแต่ว่าอ้ายก็บ่เคยไปนะส่วนตัวแล้ว
อ๋อ
น้องอายุ21ปี
21ปีจ้ะ
21ปีเนาะมีครอบครัวแล้วไป
บ่จ้ะโสด
ยังบ่ทันมีครอบครัว <laughs> ก็ถือว่า ย้อนหยังน้องคืออยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
ด้วยความที่แบบครอบครัวก็บ่ได้มีอิหยังขนาดนั้นน่ะนะเราก็เลยแบบ ที่จริงมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุ16ปีอะ
16ปี
ใช่ตั้งแต่อายุ16ปีเรียนก็ยังบ่จบเรียนจบแค่ม5เองมั้งเออใช่แล้วก็ออกมา
ม .5
ก็มาหาเงินก็โอ๊ยตอนแรกแบบ <laughs> สู้ชีวิตมาก
<laughs>
เออแล้วก็แต่พอช่วงตอนแบบเราก็ทำงานมาเรื่อยๆเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก็แบบเออมันก็บ่ได้ยากอิหยังขนาดนั้นที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
ส่วนตัวบาวแล้วก็ถือว่าพ้อน้องสาวหลาครั้งแรกเนาะพ้อกันเทื่อแรกนะฮะก็ถือว่าเอ๊ะน้องสาวหลาฮู้อ้ายได้จังได
แม่ เห็นผ่านใน YouTube เออเคยเห็นผ่านๆอยู่ใช่แต่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่
โอ้โหเลี้ยวเบิ่งตาน้องก็ถือว่าเขินๆเลยบาวโบก็ได้เขินๆเลยเลี้ยวเบิ่งตาน้องก็ได้เพราะว่าน้องก็ยังบ่ทันมีแฟนเนาะตัวเองก็ถือว่าเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องก็อยากมาพบบาวโบและอยากมาพ้อนะอยากรู้จักกันเนาะก็ถือว่าจะถามเรื่องราวกับการเฮ็ดงานเนี่ยตอนนี้ก็เพราะว่าอาจจะมีคลิปต่อไปในการสอบถามน้องเนาะตอนนี้เฮ็ดงานอีหยังเป็นหลักๆเลย
เฮ็ดงานเป็นพี่เลี้ยงจ้ะ
เป็นพี่เลี้ยง
แม่นเป็นพี่เลี้ยงน้อง
เฮ็ ดจังไดนะ
เออก็ช่วยแบบพวกช่วยแบบเพิ่น เบิ่งลูกเพิ่นแล้วก็ทำงานบ้านด้วยแต่ว่าแบบก็เจ้านายก็ใจดี happy นะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่เป็นแบบครอบครัวเพราะว่าเพิ่นก็มีแค่สองแม่ลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีเฮาเข้าไปก็เพิ่นก็คิดเหมือนเฮาเป็นน้องสาวเพิ่นบ่ได้แบ่งชนชั้นแบบว่าเฮ้ยเฮาเป็นพี่เลี้ยงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็คิดเหมือนเฮาเป็นน้องสาวแบบเรากินหยังไปเที่ยวหยังนู่นนี่นั่นก็แบบได้กินเหมือนเพื่อนทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเออใจดีมาก
อ๋อ
ใช่
สำเนียงน้องเพิ่นก็เว้าหวานอ่อนละถ้วยอ่อนละถ้วยเลยบ่าวโบก็หัวใจสั่นแต่เวลาอยู่ใกล้เนาะน้องเพิ่นมีเสน่ห์น้องเพิ่นมีเสน่ห์เนาะบ่าวโบเองก็ถือว่า ห้ามใจไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยจะเขินอายเด้ออายก็เขินตัวอยู่เด้อก็ถือว่าเดี๋ยวเปลี่ยนคำถามก่อนเปลี่ยนเรื่องก่อนเดี๋ยวน้องมันสิเขินนะ เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ถือว่า5 ปีแล้วตลอดระยะเวลาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะก้าวขาแรกที่น้องเดินทางมาน้องเดินทางมาด้วยช่องทางชายแดนฝั่งใดของลาวไทย
อ่า อ่าอยู่ชายแดนมุกดาหาร
มุกดาหาร
ใช่แล้วก็ มุกดาหารก็ขี่รถมาลงกรุงเทพแล้วก็ตอนแรกก็เฮ็ดงานอยู่สุขุมวิท 77ใช่อยู่สุขุมวิท
สุขุมวิท
ใช่หลังจากนั้น
แล้ว อ่ะน้องบอกก่อน
<laughs> เออใช่แล้วก็มาทำงานก็แบบ เออกับเพื่อนร่วมงานบ่โอเคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบย้ายไปอยู่ รามอินทราก็เป็นพี่เลี้ยงเงินกันก็ตรงนั้นก็แบบเจ้านายโอเคมากเลยใช่
อืม
ใช่
อ่ะ <laughs> คือแล้ว
<laughs> ยังต่อ
ก็ถือว่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของน้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็ บาบูเองก็ถือว่าพอน้องครั้งแรกก็สิบ่ถามน้องหลายเนาะตอนนี้น้องคิดว่าน้องจะเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่อีกโดนบ่
อืมอันนี้ก็ยังบ่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้นแต่ก็แบบ เพราะว่า ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิเฮ็ดจักปีแต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆใช่ใช่
ไปเรื่อยๆ แล้วน้องเนี่ยเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนี่ยพบความยุ่งยากอิหยังบ่
พบความยุ่งยากเหรอถ้าตอนแรกๆมันก็จะมีแบบ อย่างเช่นแบบเอ้ยบ้านเขากับบ้านเฮามันบ่คือกันอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นแบบมาเฮ็ดแบบอยู่ลาวแบบเขาเจ้าเอ้ยอยู่ลาวแบบก็สิเป็นแบบเป็นกันเองโน่นนี่นั่นแต่มาไทยมันก็จะคนละ feel กันอะไรเงี้ย ตอนแรกๆเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเพิ่นบางทีแบบเราก็ทำตัวเหมือน อยู่บ้านเราอะเออแบบเราก็บ่รู้ว่าเฮ้ยเฮ็ดแบบนี้ มันดูแบบบ่มีมารยาทนี่เราก็บ่รู้อะไรเงี้ยเออใช
อ๋อก็คือว่าการวางตัวเนาะ
่ ใช่มันการวางตัวอือฮะการวางตัว
การวางตัว แต่ตอนนี้เป็นจังไดโอเคแล้วบ่
โอเคก็เราก็แบบด้วยความที่ตัวเองก็แบบเบิ่ง เขาเรียกอะไรนะซีรีส์ดูละครไทยอะไรแบบเนี้ยเราก็ซึมซับมาเรื่อยๆแล้วเราก็อยู่มาหลายปีเราก็อ๋อพอโอเคนู่นนี่นั่นเราก็พอรู้บ้างค่ะ
อ๋อแต่ก็ดีใจนำเด้อ <laughs> เราเฮ็ดงานเนี่ยน้องเก็บเงินหลายๆได้บ่
เก็บเงินเหรอก็ด้วยความที่เก็บเฮาเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮาก็บ่แม่นสิแบบว่าสิแบบเก็บให้แต่ตัวเองเฮาก็ต้องแบบฝากเมื่อให้ครอบครัวแบบใช่ ก็อย่างเช่นเงินเดือนออกมา เงินเดือนออกมาใช่ไหมเฮาก็บ่ได้เงินเดือนหลายขนาดนั้นเนาะเฮาก็แบบแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งก็ให้พ่อกับแม่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เก็บนิดหน่อยแล้วก็ใช้จ่ายแบบ
อืม
ในเดือนนั้นใช่แบบซื้อของส่วนตัวที่ ให้ตัวเองบ้างอย่างเงี้ยเออนิดๆหน่อยๆ
<laughs> เอาก็ถือว่าอันนี้เรื่องราวของน้องกันเนาะแต่เดือนหนึงฝากเงินในบ้านจักเทื่อนะ
<laughs>
ฝากทุกเดือนหรือว่า2-3เดือนฝากเทื่อหนึง
มันก็เป็นบางแล้วแต่ช่วงนี้ก็ให้ทุกเดือนนะให้เป็นเงินเดือน แบบเงินเดือนหลักๆเลยให้พ่อกับแม่ว่าเอ้ยเดือนนี้เฮาสิให้เท่านี้นะแล้วก็เดือนถัดไปเฮาก็ให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือเฮาก็เก็บแล้วก็ใช้จ่ายภายในเดือนนั้นใช่
อ๋อ แสดงว่าน้องเพิ่นมีการวางแผนในการใช้เงิน ที่นี่มีบางคนที่เพิ่นบอกว่านะฮะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยแล้ว รวย ให้น้องคิดว่าจั่งใด
อืมมันบ่ได้หาง่ายขนาดนั้นเงินกว่าสิได้แต่ละบาทใช่แบบมันอย่างเช่นแบบเออเราก็ต้องซื้อกินด้วยแบบ
อืม
มันบ่แม่นสิว่าแบบหามาแล้วเก็บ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 อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบให้ครอบครัวแบบด้วยความที่แบบครอบครัวเราก็ เฮ็ดแบบเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเช่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ต้องใช้แบบค่าน้ำมงค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกอะไรวะแบบจ้างคนทำให้อย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้เงินลาวมันก็เฟ้อเนาะแบบเออใช่แบบซื้ออิหยังมันก็แพงอะ
อาๆ
พอซื้อมาก็ได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย เออ
น้องมันก็ถือว่ามีการวางแผนชีวิตนะตอนนี้ก็ถือว่ายังโสดนะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังรักสวยรักงามนะครับยังแบบว่ายังเป็นวัยละอ่อนนะฮะที่นี่ สำหรับตัวอ้ายนะก็ถือว่าในการมาเฮ็ดงานของอ้ายนี่ก็แบบว่าก็หลายปีแล้วเห็นน้องมาก็ดีใจเนาะได้รู้จักกันได้ฮักแพงกันนะเพื่อภายภาคหน้าได้พึ่งพาอาศัยกัน แล้วน้องคิดว่าน้องสิเฮ็ดงานในเมืองไทยไปอีกโดนพอปานใด
ที่คร่าวๆก็ประมาณ อย่างตอนนี้21ปีเนาะที่ตั้งเป้าไว้ก็ประมาณอีก30ปีเราก็แบบเบิ่งก่อนว่าในแบบเราสิเก็บเงินได้ส่ำใดแล้วเราสิแบบกลับไปเราสิเฮ็ดอิหยังอยู่ลาวที่แบบว่ามันบ่แม่นสิกลับไปก็แบบเอ้ยเฮ็ดไร่ดำนาอย่างเนี้ยเราถ้าเราจะกลับไปเราก็ต้องแบบมีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราแบบสร้างอันนี้ได้นะลงทุนอันนี้ได้นะแล้วก็มันจะต่อยอดใช่
อ๋อมีทุนแล้ว เก็บเกี่ยวประสบการณ์
นั่นแหละ ใช่ แต่เราก็บ่รู้ว่าเราสิอยู่ได้จักปี
อ๋อ
แต่ก็คร่าวๆก็คือ4-5ปีขึ้นไปนั่นแหละ
อืมน้องเขาคิดดีแล้วน้องเฮ็ดงานในเมืองไทย5 ปีนี่น้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์บทเรียนอิหยังได้แหน่ในการเฮ็ดงาน
อย่างเช่นตอนนี้ก็แบบ ตอนนี้เปิดใหม่เลยเพราะว่าด้วยความที่แบบมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงตรงนี้แบบเจ้านายก็มักเที่ยวใช่ไหมแล้วก็แบบเดือนหนึ่งเราก็จะไปเที่ยวแบบเที่ยวละครั้งเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวไปเที่ยวไอเห็นแบบ
อ๋อ
ไปเห็นทะเลเห็นธรรมชาตินู่นนี่นั่นเราก็จะพาไปใช่แต่ว่าใน
โอ้
แต่ถ้าบ่ได้เล่าบ่ได้พาไปเขาเรียกอะไรต่างจังหวัดเราก็พาเที่ยวในกรุงเทพนี่แหละแบบเที่ยวสมุทรปราการไปหาโน่นนี่แล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบอย่างสิ่งที่แบบเราบ่ได้เห็นเราก็เห็นแล้วก็เราบ่ได้กินเราก็เคยกินเพราะว่าเจ้านายบ่ได้แบ่งแยกว่าเฮ้ยเราเป็นพี่เลี้ยงนะเราต้องกินแบบนี้แบบนี้คือเรากินหยังก็กินได้หมดทุกอย่างอย่างเงี้ยใช่
อืม โอ้โห อืม ดีใจนำเด้อ <laughs> ฮักเมืองไทยบ่
เออดีใจ ฮักใช่
อยู่เมืองไทยนี่แนวกินที่มักหลายที่สุดอาหารของไทยนะมักอีหยังนาง
ผัด กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุก <laughs> เอ้ยอันนี้มาก
<laughs> ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกว่าซั่นนะ
ใช่อันนี้มากมากเลย
<laughs> โอ้โหน้องแล้วกันที่ว่าแล้วที่เที่ยวล่ะ
ใช่ ที่เที่ยวเหรอที่ชอบเหรอ อ่า ใส่ว่าคิดบอก <laughs> เพราะว่ามักหลายที่มากเลยที่บ่อยากไปก็อยากลองอยากไปเที่ยวแบบมันมีที่สวยๆเยอะแยะมากเลย
ที่ขึ้นชื่อของเมืองไทย <laughs> มักเที่ยวเมืองไทย เอาที่ที่ขึ้นชื่อแล้วครับติดหูเฮาเลยคืออีหยัง ทะเลยังก็แล้วแต่
อืม ที่เราเคยไปบ่อยๆใช่ปะติ๊กตอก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 
ติ๊กตอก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 
ที่ไหนวะ
อย่าบอกนะว่าเป็นพัทยา
เอ้ยเออชอบ <laughs> เพิ่งจะไปมาเนี่ยพัทยา
<laughs> เออแต่ที่ว่าบาโบเองกับบ่อยากเจาะลึกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวของน้องส่วนตัวร้ายบันไดนะแต่ว่ามื้อนี้พบพ้อกันคร่าวๆคำถามสุดท้ายที่อ้ายอยากถามนะนี่คือคำถามสุดท้ายนะอันนี้เป็นส่วนตัวเลยน้องยังบ่ได้มีแฟนบ่
ใช่ แม่ยังบ่มีโสดจ้าผู้ใดสนใจจีบได้
เอ อโสด มีสเปคในใจบ่
<laughs> เออชอบผู้ชายอายุ ตัวสูง
ตัวสูง
ใช่อายุโตกว่า
ๆ
แล้วก็ ผิวเข้มๆ
ผิวเข้มๆ
หน้าคมๆจ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็ใส่เสื้อกีฬาจ้ะแล้วก็ใส่กางรองเท้า
หน้าคมๆ
บูทสีดำ
อ๋อ
กางเกงยีนอืม
อ๋อ โอ้
<laughs> ปากแดงๆนิดหน่อย
โอ้ โอ้เขินเลยวันนี้เนี่ย <laughs> ท่านผู้ชมนะฮะที่ชมคลิปบาโบอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะท่านไหนที่ อยากสนับสนุนน้องหรือว่าสนใจเรื่องราวของน้องนะนี่ยังโสดยังไม่มีแฟนสเปคก็ที่ว่าเป็นผู้มีอายุมั่นคงนะดูแลน้องได้นะ เข้าไปสนับสนุนน้องได้ทางช่อง
YouTube
ทาง YouTube
เออ YouTube ใช่ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิด YouTube ช่องใหม่ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเลยแต่ก็เพิ่งกำลังจะเริ่มทำโอเค
ทางช่องไหนนะ
เอ่อ
ชื่อ
ชื่อภาษาลาวแตงอ่อนเว้นวรรคสาวลาวจ้า
นะฮะสาวลาวแตงอ่อนเนาะพี่น้องเนาะและอีกสองทางหนึ่ง
เอ้ยโนแตงอ่อนสาวลาว
ฮะ หนูแตงอ่อนสาวลาวแล้วก็อีกหนึ่งสองทางเบาแอน้อยแอน้อย
แมน
Channel ภาษาไทยนะฮะที่มันกำลังยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่ตอนนี้เป็นมือกลองนางสร้างภาพเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเรื่องราวของน้องสาวเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามที่เราต้องทิ้งท้ายนะในฐานะที่เราเป็นรุ่นเอื้อยนะที่เราเป็นรุ่นที่เราเป็นงานในเมืองไทยก่อนประสบการณ์เราต้องมีสิ่งที่เก็บเกี่ยวเราต้องมีตอนนี้ถามพี่น้องๆที่เบิ่งคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้
แอนอ Channel จ้า <laughs>
น้องๆที่ยังเรียนอยู่อยากจะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยบ่กล้ามา หรือว่าอยากตัดสินใจ หนึ่งแนวทางจากน้องคำแนะนำจากน้องน้องสิฝากจังใดถึงน้องๆที่อยากมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
อ๋อถ้าแบบว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ก็แนะนำว่าให้เรียนจบก่อนแบบเพราะว่าด้วยความที่ถ้าเราเรียนจบเราก็มีอายุแบบประมาณ18 ปีแล้วเราก็โตขึ้นแล้วอาจจะมีความอดทนแล้วก็ความอดทนแล้วก็เรียนรู้อิหยังได้แบบเออได้เร็วกว่าเด็กนั่นแน่แต่ถ้าคนใดที่แบบว่าอายุยังน้อยแบบบ่มีจริงๆแล้วก็มาจะมาหาเนี่ยเราก็ต้องแบบมาด้วยใจจริงๆนะแบบเราต้องอดทนเพราะว่า บ้านเฮากับบ้านเพิ่นน่ะมันบ่คือกันไงเออบ้านใช่แบบคือบ้านเพิ่นมันแตกต่างกันหลายแรงจากบ้านเฮาอะนะแต่บ้านเฮาแบบเออไปไสนู่นนี่นั่นคนทักทายกันนะแต่ถ้ามาอยู่ในเมืองกรุงเทพนี่แบบ
อื ม
มันอิหยังก็บ่รู้ที่เราบ่เคยเห็นนู่นนี่นั่นอิหยังแบบนี้เราก็บ่จักไงใช่
นี่คือแนวทางและข้อคิดเห็นจากน้องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าพ้อกันเทื่อแรกนะฮะอาจจะบ่ถามหลายยังมีคลิปหน้าเลยพี่น้องเลยถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องราวของน้องสาวแตงอ่อนนะฮะให้ฝากติดตามคลิปบาวโบเนาะบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวทางช่องไปเรื่อยๆและจะมีผลงานของน้องนะออกสู่สายตาเนาะพี่น้องเนาะทางจอแก้วและก็ทาง Facebook หรือว่า YouTube ของนางเนาะของน้องเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็ถือว่าขอบพระคุณนะฮะสถานที่อันงามๆสถานที่แห่งนี้เนาะ MBK มาบุญครองนะบนสี่แยกปทุมวัน นะฮะ ค่ำคืนแล้วดึกแล้วเราจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะน้องสาวเนาะ ไปแล้วสำบายดีน้องหลา
โอเคจ้า สบายดีจ้าบ๊ายบาย
สำบายดีทุกท่านบ๊ายบาย